โตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ติสรณะคะมะนังนิธิตัง สี ปานาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุลาเมรยะมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีรังวิโส ทะเย
พระมาจโลกาธิปติสหัมปติ กาดอัญชลีอันทิวรังอายาจทา สันติทัสสตาปรชาคชาติการเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ทานันจะ ยุทธันจะ สมานันมาหูติ ณบัดนี้อัตมภาพจักได้รับประทานแสดงพระธรรมเทศนา ในทานกถา เพื่อเป็นเครื่องประคับประคองฉลองศรัทธา ประดับสติปัญญาเพิ่มพูนบุญกุศลยลาสี แด่สาธุชนผู้มาฟังธรรมใน วันนี้ พอสมควรแก่กาลเวลาสืบต่อไป อันว่าทานนั้น พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า เป็นการให้ ที่ คือการเสียสละ สิ่งของของตนเอง ที่เสมอด้วยการลบหมายถึงอะไร หมายถึงการลบภายในกิเลสคือจิตใจของตัวเราเอง ซึ่งถือว่าเป็นการยากมาก เพราะบุคคลที่จะมาถวายทานเช่นญาติโยม ที่มาร่วมกันถวายภัตตาหารเช้าเพล แด่พระภิกษุสงฆ์ผู้มาจากจตุรทิศนั้น มิใช่เป็นเรื่องง่ายเลย ต้องตะเตรียมเสบียง ต้องมีเวลา ต้องมีโอกาส เพราะถ้าขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไป ทานนั้นก็จะไม่ครบองค์ ก็คือ ก่อนที่จะให้ทานเรียกว่าปุพพเจตนา นั้นครับ นั่นก็คือ เรียกว่าปุพพเจตนาก็คือตั้งใจมาที่วัดประยุรวงศาวาสนี้ ต้องมีเวลาพร้อม <coughs> ในขณะเมื่อมาทำบุญแล้ว ก็ต้องตั้งใจรับศีล ต้องใจ เจริญภาวนาก็คือตั้งใจที่จะประเคนของพระด้วยประเคนภัตตาหารด้วยมือของท่านเอง อย่างที่สามก็คือปละเจตนาเมื่อญาติโยมมาถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้ร่วม ประพฤติ ปฏิบัติธรรมคือฝึกอบรมเทศนา ในโครงการทุนเล่าเรียนหลวงนี้มิใช่เป็นเรื่องง่ายนะโยมนะ อย่างเช่นนิทานชาดกเรื่อง <coughs> จุลสาดกพราหมณ์ ที่ท่านสองคนมีจิตที่มีประกอบด้วยความตนีและความทีเหนียวมันจะเกิดพร้อมกัน จึงมิใช่เรื่องง่ายเลย อย่างเช่นพราหมณีกับพราหมณ์มีผ้าแค่ชุดเดียว นางพราหมณีไปฟังธรรมของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในตอนกลางวันส่วนพราหมณ์ไปฟังในตอนกลางคืน เมื่อเกิดจิตเลื่อมใสแล้ว ท่านทั้งสองเมื่อพราหมณ์จุลสาดก ต้องการจะถวาย ผ้านุ่งผ้าห่มแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จิตที่ประกอบด้วยความตนี ก็หน่วงเหนี่ยวจิตไว้มิให้อยากถวาย ผ้าสาดก แต่มีจิตดวงหนึ่ง ที่ประกอบด้วยความศรัทธา จึงเมื่อไปล่วง ยามแรกก็ยัง จิตที่มีความตนีก็ หน่วงเหนี่ยวไว้มิให้ถวายทานเมื่อ ล่วงยามที่สองคือมัชฌิมยามก็ยังไม่ได้ถวายอีก แต่เมื่อล่วงปัจฉิมยามผ่านไปก็ยังไม่ได้ถวายทาน เมื่อเป็นชนี้คุณโยมทั้งหลาย ที่อาตมาภาพบอกว่าทานันจะยุทธันจะสมานะมาหุ การรบเสมอด้วยทานก็มีก็คือต้องรบกับกิเลสจิตใจของตัวเอง แต่เมื่อพราหมณ์นั้น มีความ จิตที่ประกอบด้วยศรัทธาแล้วจึงถวาย ผ้าสาดกคู่หนึ่งแก่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็ได้เป็นผู้บรรลุโสดาบันเพราะจิตไม่มีความตนี เทศนาวสาเน ในการเป็นที่สุดลงแห่งพระธรรมเทศนานี้ ขอ เดชะบุญกุศล ที่ญาติโยมมาบำเพ็ญถวายภัตตาหาร จงเป็นพลวะเป็นเดชะ ให้ญาติโยมสมบูรณ์ด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการคืออายุ วรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติ ปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปด้วยชอบประกอบด้วยธรรม ขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จ เทศนาบรรหารในทานกถา ชี้แจงแสดงมาพอสมควรแก่เวลา จึงขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการละฉะนี้ จะไม่รอดแล้ว ครับ มีเปิด ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉโต สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโส ยะถามณิโชติระโสยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมา เตภวัตวันตรายโยสุขี ทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสะ นิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง พะลัง